สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพามาชม sand box ของรถจักร QSY นะครับว่าเป็นอุปกรณ์อะไรทำหน้าที่อะไรนะครับ นี่นะครับก็คือ sand box นะครับหรือถ้าแปลตรงๆตัวเลยก็คือ กล่องทรายนะครับ หรือที่เรียกกันว่าถังทรายนะครับ ด้านในจะมีทรายอยู่นะครับ ซึ่งเป็นทรายที่แห้งสนิทไม่มีความชื้นนะครับ เมื่อเวลารถจักรนะครับมีอาการ wheel slip นะครับหรือที่ภาษารถไฟเรียกกันว่าล้อดิ้นหรือถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ ก็คือล้อฟรีนะครับ ระบบนะครับก็จะยิงทรายนะครับลงไปตามท่อนี้นะครับ ลงไปบนพื้นรางนะครับ เพื่อให้หน้าสัมผัสระหว่างล้อกับรางนะครับเกิด friction หรือที่เรียกกันว่าแรงเสียดทานนะครับ เพื่อแก้ปัญหาการ wheel slip นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมถังทรายนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับสำหรับในถังนะครับ ก็จะเป็นทรายที่แห้งสนิทนะครับ ไม่มีความชื้นนะครับข้อวันนี้ได้รู้กันแล้วนะครับ ว่าถังว่า sand box นี้มีหน้าที่อะไรนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ